ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับรถนะครับ Toyota จี อาร์ แปดหก นะครับ รถรุ่นใหม่ของ Toyota ครับ เสียงอย่างหวานเลย เยี่ยมเลยนะครับ เป็นไงครับ เป็นไง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมควันโหมงควันโหมง นะครับ แปดหก ตัวใหม่ครับ ไป อย่ารอช้านะครับ ไปแต่งกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยก็มารู้จักกับเจ้า Toyota จี อาร์ แปดหก กันสักเล็กน้อยนะครับนิดนึงนะครับก็ Toyota จี อาร์ แปดหก ในรุ่นปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักกันในฐานะน้องคนสุดท้องนะครับของ แปดหก นะครับเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังที่พัฒนาขึ้นภายใต้ความร่วมมือของ Toyota Motor Corporation และ Subaru Corporation และตัวมันเองก็มีแฝดคนละฝาอย่าง Subaru บี อาร์ ซี ซึ่งใช้โครงสร้างตัวถังเครื่องยนต์ตลอดจนวิศวกรรมหลายอย่างร่วมกันนะครับอีกทั้งการออกแบบดีไซน์ภายนอกและภายในห้องโดยสารเกือบจะเหมือนกันทุกประการอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ Subaru บี อาร์ ซี ตัวใหม่ถูกเปิดตัวในบ้านเรา และได้เปิดให้จองไปแล้วในงาน Bangkok International Motor Show ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกระแสตอบรับถือว่าดีเกินคาดเลยทีเดียวจำนวนรถที่ถูกส่งมาจากญี่ปุ่นไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าชาวไทยเลยนะครับถึงขั้นต้องประกาศงดรับจองชั่วคราว แต่ถ้าว่าพอจะมีข่าวดีสำหรับคนที่พลาด บี อาร์ ซี ไปนะครับนั่นก็คือ Toyota Motor ประเทศไทยเตรียมนำเข้า จี อาร์ แปดหก เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็ปัจจุบันก็คงมีขายทั่วไปกันแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ดีกว่านะครับรหัสเครื่องยนต์จะเป็น เอฟ เอ ยี่สิบสี่ นะครับเบนซินนะครับแบบบ็อกเซอร์นะครับแบบลูกสูบนอนครับสี่สูบนอน ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดสี่ ลิตรนะครับประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซีนะครับกำลังอัด สิบสองจุดห้า ต่อหนึ่งนะครับพร้อมระบบวาล์ว เอ วี ซี เอส ฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดแบบ Direct Injection นะครับให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ สามพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับหรือจะเอาแบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก จังหวะนะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมาดูที่อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน หกจุดสาม วินาทีนะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับโอเคก็นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของ แปดหก ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมด้วยนะก็อย่ารอช้านะครับมาแต่งให้สุดกันเลยดีกว่านะครับ
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
เอาครับเราเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งอุปกรณ์จาก สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าครับ เพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ wide body เป็นของ Rocket Bunny นะครับ พร้อมด้วยสปอยเลอร์จาก Rocket Bunny นะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ ชุดแต่งก็เป็นของ Rocket Bunny นะ โอ้โห เตี้ยติดพื้นสะใจไปเลยนะครับ ข้างหน้าเปิดอินเตอร์คูลเลอร์รับลมเย็นๆนะฮะ มาลองดูกันหน่อยครับ แหม หกร้อยม้าแล้วเหรอ นะครับ มันอาจจะขับดีก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ เดี๋ยวไปเจอในสนามดีกว่านะครับ มาแล้วครับ ก็มาเจอกันกับ Street Racing นะครับ ไปทำลายมาใหม่ให้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ ก็ดูสวยดีนะ แม่เจอรถญี่ปุ่น หรือเปล่า ไม่เจอเลยนะครับ ไปครับ แรงๆทั้งนั้น เริ่มรู้สึกหวั่นใจแล้วนะครับ เบรก โอ้ย สุดยอดโค้งนะเมื่อกี้ เสียงรอบเครื่องหวานมาก ไปทำเครื่องมาใหม่รอบก็จะจัดขึ้นนะครับ ปกติก็จัดอยู่แล้วตั้ง แปดพัน กว่ารอบนะ ไปครับ เชฟวี่ เชฟวี่ครับ ดูดตูดไปครับ เกือบไป เข้าแอบเข้าโค้งได้ดีอยู่นะเนี่ย นะครับ ต้องรอไหลหน่อยครับ รอบมันจัดนะ ต้องรอแรงม้าขึ้นมา โอ้โห ยังไงครับเนี่ย ไปครับ รถรุ่นนี้เป็นเครื่องแบบ เอ็น เอ นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ ก็ใส่เทอร์โบมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ ไม่ลืมที่จะใส่เทอร์โบ anti-lag นะครับ เพื่อให้ท่อมันยิงนะครับ โอ้โห เอาอยู่ครับ เข้าโค้งดีมาก ต้องลองวางเครื่องอันอื่นดูมั่งครับ แบบแรงๆเลยครับ มันจะเอาอยู่ไหม เครื่องบล็อกนี้ที่มากับมันนี่ดีมากเลยครับ เข้าโค้งมั่นใจ ไปครับ ยาวๆไป มาแล้วครับเส้นชัย ว่ายังไงครับ อืม แทบติดพื้นอ่ะ ขูดไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ชนะอย่างสวยงาม รถสวยจัดนะฮะ เจอกันสนามต่อไปดีกว่าครับไป มาครับ มาเจอกันกับ street racing นะครับ สวยๆ งามๆ พร้อมแล้วไปครับ โอ้ย เห็นแลมโบอยู่แวบๆข้างหน้า จะทันไหมนี่ ไปครับ โฟล์คสวาเกนคันนี้ โอ้โห ลายฮอตวิลนี่ ดูจัดนะ ไปแล้วครับ แซงแม็กลาเรนไป ใช่หรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ทันเห็นเลยฮะ อยู่ดีก็หลุดออกไป อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันยังไงกันครับ อืม อยู่ดี นิ้วมือก็ ไม่ฟัง คำสั่งครับ แหม กลับมาได้แล้วฮะ อืม เบียดครับ Huracan เอส ที โอ ครับ Lamborghini โอ้ย โดนเบียด ชนรถชาวบ้านเรียบร้อยเลย โอ้โห จบเลย จบเลยอย่างนี้ ไปครับ นี่เข้าอัดทาง อัดความเร็วตรงทางโค้งครับ ไป โค้งหน้ารู้เรื่องแน่ เบรก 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 โอ้โห เกือบไป เกือบเลี้ยวไม่ไปครับ ดีนะมีมันขวางอยู่ครับ เลยเลี้ยวได้ เรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือ ไม่ถึงครึ่งแล้วครับระยะทาง หลังจากนี้ไปก็ต้องหนีให้เต็มที่ครับ ตรงนี้ว่าไงครับเบรก โอ้ โอ้เรียบร้อยเลยครับ ท้ายปัดนิดนึงฮะโดนเลย ไปครับ ทางตรงไม่สู้เลยทางโค้งก็ สู้บ้างนิดหน่อยนะ ออกได้เร็วนะครับ ออกโค้งได้เร็ว ไปครับ ไป เอาละครับโอเคก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Toyota GR86 นะครับ สวยเลยนะเนี่ย ตอนแรกรูปทรงมันก็ดูธรรมดาธรรมดาใส่ชุดแต่งเข้าไปก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ สวยเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ